สวัสดีครับนักศึกษาครับ เดี๋ยววันนี้เนาะเรามาพบกันในรายวิชาองค์การและการจัดการสมัยใหม่ รหัสวิชา 31001-1002 เนาะครูก็ชื่อครูสมเกียรติแสลอาเนาะก็เป็นวันเปิดคลาสเรียนวันแรกนะครับของปีการศึกษานี้นะครับก็เนื้อหารายวิชานี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ พื้นฐานการจัดการองค์กรนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการจัดการ นะครับก็ ซึ่งบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้เคยเรียนมาเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะจบมาจากสายสามัญนะครับก็เดี๋ยวเนื้อหาวันนะครับ ในหน่วยที่1นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการจัดการการและองค์กร มีใครทราบบ้างว่าองค์การและองค์กรต่างกันอย่างไรครับ โอ้เก่งมากครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาเนาะ เนื้อหาองค์กร กับองค์การ จริงๆมีคนให้ความหมายเยอะแยะนะครับแต่ครูจะสรุป เอาง่ายๆนะครับเพื่อที่จะให้เด็กๆได้เข้าใจง่ายนะครับองค์กรกับองค์การเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ต่างกันมากนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นการรวมกันของกลุ่มบุคคลที่มากกว่า1คนขึ้นไปนะครับซึ่งจะเป็นลักษณะของกิจการที่แสวงหากำไร นะครับและก็กิจการที่ไม่แสวงหากำไรครับกิจการแสวงหากำไรคืออะไรนะครับแน่นอนครับนักเรียนเอาเงินลงทุน มาลงทุนแล้วเป้าหมายของนักเรียนก็คือกำไรนั่นเองนะครับส่วนกิจการที่ไม่แสวงหากำไรคืออะไรก็คือกิจการที่ เป็นลักษณะของการให้บริการหรือการสร้างความพึงพอใจนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของหน่วยงานของรัฐบาลหรือมูลนิธิเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลนะครับอ้าวแล้วรัฐบาลเอาเงินมาจากไหนแน่นอนพวกเราสงสัยใช่ไหมครับ ไม่ได้เอามาจากเสาไฟแต่เอามาจากภาษีเราเนี่ยแหละครับที่เราเสียไปนั่นเองนะครับ มีแนวคิดอยู่แนวคิดหนึ่งนะครับเป็นของเชสเตอร์ไอมานานะครับซึ่งได้กล่าวเกี่ยวกับความหมายขององค์กรไว้นะครับซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยเขาบอกว่าองค์การเนี่ยเป็นระบบของการร่วมมือร่วมใจของมนุษย์
สวัสดีค่ะดิฉันเข้ามาสวัสดีค่ะดิฉัน
นักเรียนจะสังเกตนะครับ